สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป้พาทุกคนมาดูกับทีมงานของ EV Power ค่ะได้มาติดตั้งตัวตู้กิ้งก่าอยู่ที่ The One Condo จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะและทีมช่างติดตั้งเนี่ยจะทำอะไรบ้างไปดูกันดีกว่าค่ะตามเป้มาเร็ว ทุกคนวันนี้นะคะเป้ก็อยู่กับพี่ป้อมแล้วค่ะที่เป็นทางทีมติดตั้งของ EV Power นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะพี่ป้อม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ค่ะวันนี้นะคะก็มาถามพี่ป้อมกันดีกว่าว่าวันนี้พี่เขามาทำอะไรบ้างค่ะ
ครับ วันนี้เรามาติดตู้กิ้งก่านะครับ เป็นขนาด 22 กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้มาสำรวจหน้างานก่อนแล้วนะครับว่าต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างติดตั้งตำแหน่งไหนต้องใช้
ค่ะ
ท่อไฟสายไฟขนาดเท่าไหร่นะครับ คือตอนนี้ตู้ขนาดนี้มันเป็นขนาด 22 กิโลวัตต์นะครับ เป็นขนาด 2 หัวจ่าย ซึ่งข้อดีของตัวนี้มันสามารถ ถอยรถเข้ามาจอดเนาะแล้วก็เสียบหัวชาร์จ แล้วก็สแกน การทำงานก็สามารถชาร์จได้เลยนะครับ
ค่ะแล้วอันนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะเนี่ยตอน
ตอนนี้ เราได้ประกอบตู้และติดตั้งไปแล้วนะครับ แล้วก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการเดินท่อไฟนะครับ ก็ช่วงบ่ายก็จะเป็นการร้อยสายไฟต่อนะครับครับ
แล้วก็เข้าเมนกับตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับจะอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งครับครับผม
ของคอนโด โอเคค่ะก็อย่างที่พี่ป้อมบอกนะคะว่าข้อดีของเจ้าตัวกิ้งก่าค่ะก็จะมี เข้าเอารถเข้ามาจอดใช่ไหมคะก็คือ parking จากนั้นปุ๊บก็ plug in เข้าไปก็คือเสียบสายชาร์จค่ะแล้วก็สแกนจ่ายเงินได้เห็นไหมคะว่าการใช้ตู้กิ้งก่าเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่าง smooth เลยค่ะโอเค
พรุ่งนี้เรามาติดตามกันต่ออีกทีนะครับ
<laughs> ได้ค่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราต้องมาติดตามทางทีมพี่ป้อมอีกรอบนะคะตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงวันที่2ของการติดตั้งตัวตู้กิ้งก่าค่ะและเราก็อยู่ที่เดิมนะคะนั่นก็คือ The One Condo จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองวันนี้ค่ะทางทีมช่างพี่เขาจะเหลืองานอะไรบ้างตามเป้ไปดูกันดีกว่าค่ะ ไปเร็ว เป้ก็อยู่กับพี่ป้อมแล้วค่ะเป็นวันที่2นะคะพี่ป้อมสวัสดีอีกรอบค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะก็อันนี้เดี๋ยวเป้จะให้พี่ป้อมเล่าดีกว่าว่าเหลืองานอะไรบ้างในวันนี้อย่างนี้ค่ะ
ครับ งานวันนี้ก็จะเป็นการ test ระบบนะครับ วันนี้เราจะมา test ระบบกาวแล้วก็ระบบ ไฟเนาะว่าปกติไหมไฟมาครบไหม วัดความต้านทานสาย แล้วก็วัดการหมุนถูกต้องเฟสไหมอันนี้เป็นระบบ3เฟสเนาะช่วงเช้าก็จะมีประมาณนี้ครับเสร็จแล้วก็เหลือ on ระบบเนาะครับช่วงนี้เรากำลังอัพเฟิร์มแวร์อยู่นะครับ ก็หลังจากอัพเฟิร์มแวร์เสร็จแล้วก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับครับ
คือออนระบบก็จะสามารถใช้งานได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
โอเคค่ะไว้เท่านี้ค่ะเดี๋ยวให้พี่เขาไปทำงานก่อนนะคะเราไม่กวนแล้วค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะและถ้าหากใครนะคะสนใจที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจลงทุนเกี่ยวกับตู้กิ้งก่าหรือตู้ชาร์จรถไฟฟ้าติดต่อมาได้ที่ EV Power Energy เลยค่ะยังไงวันนี้เป้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย